ในวันที่ 30 พฤษภาคม 2565 ซึ่ง ตรงกับวันแรม 15 ค่ำ เดือน 6 ก็หลังจากที่ ขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ที่ผ่านมาก็ครบรอบ วันสำคัญทางพุทธศาสนา ที่พระศาสดาของเราได้ ทรงประสูติตรัสรู้และก็เสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน เมื่อแรม 8 ค่ำก็เป็นวันถวาย พระเพลิงพระศาสดา พระสรีระ ก่อนที่พระองค์จะทรงเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานนั้น ทรงตรัส ปัจฉิมโอวาท โอวาทครั้งสุดท้าย ในวัดครั้งแรกนั้นก็ตรัสถึงเรื่องการที่พระองค์ทรง ได้รื้อ โครงสร้างยอดเรือน ของอภิชา นำเรือนบ้านเรือนนั่นแหละมีโครงมียอด ทั้งหลายพระองค์ทรงรื้อได้หมด ยอดของความหลงก็คืออวิชชานี่พระองค์ก็ทรง ทำลายได้หมดแหละ และสุดท้ายพระองค์ก็เมตตากรุณาต่อ พุทธบริษัททั้งหลายพระองค์ทรงตรัส ถึงความไม่ประมาท ความประมาทนี้เป็นหนทางแห่งความตายนั่นเอง ความไม่ประมาทก็เป็นหนทางแห่งความไม่ตาย คือรวมธรรมทั้งหลาย ทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ก็เกี่ยวกับ เรื่องอุปทานขันธ์ทั้งห้าคือรูปเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณนี่เกิดทุกข์เกิดมา การละอุปทานนั่น ละตัณหาอุปทานได้ความทุกข์ก็จะไม่เกิด แต่จะละได้ก็ต้องเดินปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญา แต่ความหลง ความเพลิดเพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆความยินดีความพอใจความเพลิดเพลินนี่ ก็เรียกว่าเป็นตัณหานะ กามตัณหา เมื่อมีความพอใจแล้วก็อยากมีอยากจะเป็น ถ้าได้สิ่งที่ไม่ชอบใจก็ไม่อยากมีอยากเป็น มันร่างกายนี้ เราก็พอใจยินดีอยู่ เพลิดเพลิน ในความแข็งแรง ยิ่งเรามีตำแหน่งหน้าที่มีการงาน เราจะเพลินไปก็ได้ มารู้อีกทีนึงก็ถึงวัยเกษียณแล้ว เมื่อผู้ที่ยังไม่รู้อีก ก็จะเพลินไปต่ออีก แต่ผู้ที่รู้แล้วก็กลับมาปฏิบัติด้วย ทำการงานไปด้วยก็มี ก็เกิดประโยชน์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสให้เตือนตัวเราอยู่เสมอแหละ ว่าวันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ นั้นพระองค์ทรงสอนในพระสงฆ์ทรง ให้พิจารณา ถึง ความเสื่อมสิ้นไปของสังขาร เรามีความแก่ความเจ็บความตายเป็นธรรมดา นั้นเราได้ยินดี ในโรงเรือนอันสงัดไหม โรงเรือนอันสงัด เดี๋ยวนี้มันก็ แปลกๆไปหรอก บางทีพระธุดงค์ไป ศรัทธานั้นธุดงค์ไป ยินดีในการวิเวกเพราะการธุดงค์ก็เดินไปคนเดียว ทรมานกาย ฝึกให้อดทน บางทีคนเห็นไอ้พระลำบาก ก็ เราก็มีรถอยู่ ก็ยังเสียดายอยู่เหมือนกันแต่ก็ถวายท่าน ถ้าพระฉลาดก็รับแล้วก็อาจจะมอบให้ใครไปซะทำประโยชน์ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าหลงขึ้นมา เราก็เดินมามากแล้ว เราก็ขับไปได้เลยเนี่ย ก็ไม่ถูกละ ถ้าเราจะขับรถอย่างนั้นมันผิดกฎหมาย เราก็ควรที่จะต้อง ออกไปจากความเป็นสมณะเราจะขับยังไงก็ได้ นี่เรียกว่าเป็นการทดสอบเหมือนกันนะ นั่นเป็นการประมาท เพราะฉะนั้นพระต้องพิจารณา การเข้าถึงซึ่งวรรณะอันต่างอันวิเศษ เราได้พากาสาวพัสอันเป็นธงชัยของพระอรหันต์ ไม่ใช่ง่ายๆ เมื่อเรายังไม่ได้บวชใช่ไหมเรามาคิดถึงที่เรามีศรัทธายังไง มีศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสเรา อยากจะห่มผ้ากาสาวพัสที่ซะเหลือเกิน อยากจะบิณฑบาตแบบพระ ไม่เกียจค้านเลยเนี่ย เห็นแล้วมีศรัทธาเห็นแล้ว ต้องการปฏิบัติ บิณฑบาตฉันในบาตรสำรวมระวัง เป็นพระกรรมฐานก็ต้องมีกรรมฐาน หรือเป็นโยมกรรมฐาน ก็ต้องมีกรรมฐาน มีการงาน ที่ตั้งของการงานคือฐานของจิต ฐานของปัญญา ฐานของจิตใจก็คือทำใจให้มันสงบ ทำใจมันสงบระงับ ให้ได้ ฝึกจิตใจ ซึ่งมันก็ไม่ง่ายเหมือนกัน แต่ถ้าฐานเราไม่ตั้งมั่นเราก็ไม่รู้ไม่เข้าใจในธรรมะหรอก ซึ่งไม่ใช่ของง่ายนะ อย่างหลวงพ่อชาท่านยกตัวอย่างมาน่าฟัง เมื่อเราสร้างบ้านสักหลังหนึ่ง เราก็ต้อง มีปัจจัยเงินทอง มีในช่างที่มีความสามารถที่ดี สร้างแล้วตกแต่งอย่างสวยสดงดงาม จะเป็นหลังเล็กหลังใหญ่ก็ตามนะตามกำลัง วาสนาบารมีของเรา พอมันเทาทุกข์ของร่างกาย คราวนี้มีคนหนึ่งก็เกิดจะมาบอกว่าบ้านหลังนี้ไม่ดีเลย ต้องรื้อออก นะต้องรื้อออกรื้อทิ้งไป คนที่มาพูดให้เราเนี่ยจะพูดอย่างไรให้เรารื้อบ้านหลังของเราที่เรารักที่สุดได้ เราก็มีอยู่หลังเดียว ให้เรามารื้อบ้าน มันจะยากไหม หลวงพ่อชาท่านพูด เปรียบเทียบอุปมาอุปไมย เหมือนจิตเรามาใส่ร่างกายนี้อยู่นี่แหละนั่นก็ยึดมาเป็นเรา นะพระท่านสอนบอกว่า อันนี้ไม่ใช่เรา ให้เปลี่ยน นี่ท่านบอกมันยากยังไง เราจะเปลี่ยนได้ไหมเนี่ย จะพูดยังไงจนว่าเราเปลี่ยนความเห็นของเราได้ หรือบางทีท่านก็ประมาประไมยนะเหมือนกับภูเขาใหญ่ๆใช่ไหมเราเห็นภูเขา เขาระเบิดภูเขาเอาหินมาก่อสร้าง ภูเขาใหญ่ๆสัก100 ปีมันก็เตียนลง ระเบิดไปทุกวันมันนั้นหลายจุด ก็ยังพังได้ หินที่แข็งแกร่ง ภูเขาพังทลายได้หมด แต่ภูเรานี่ล่ะภูเรา ก็คือร่างกายนี่เนี่ยภูเรานี่แหละไอ้ที่เห็นมาเป็นเราเนี่ย เราจะระเบิดมันให้ไม่ให้มีตัวมีตนเนี่ย มันใช้เวลา นานเหมือนกัน ถ้าเราไม่ทำยิ่งจะไประเบิดไม่ได้แล้ว ยิ่งจะมีเราไปมากมาย นะฮะจุดจบไม่ได้ นี่แม่มันยากขนาดนี้ ที่เราทำได้เล่นไม่ได้ นับประมาทไม่ได้ พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราไม่ประมาทนะ ในชีวิตของเราการที่เรามาเป็นพระ เข้ามาแล้วซึ่งวรรณะอันต่างกันพิเศษควรพิจารณาถึงข้อวัดปฏิบัติของครูบาอาจารย์ ที่ท่านแนะนำพร่ำสอน ถึงแม้เราจะทำไม่ได้ก็พยายามทำไม่ได้หมดเลยละทำให้มากที่สุดแต่บางครั้งก็มีความ อยากทั้งหลายนี่แหละ กิเลสมันก็ ต้องการทำตามใจตัวเองเราต้องอดทนต้องฝืนใช่ไหม ทวนกระแส พิจารณาถึงเรื่องศีลข้อวัดของเราให้ เราอยู่ในข้อวัดปฏิบัติอยู่ในศีล ตำหนิติเตียนตนเองไม่ได้คนอื่นก็ตำหนิเราไม่ได้ การละว่าเรามีศีลห้า ศีลแปด สามเณรศีล10พระในศีล227ก็ต้องหมั่นฝึกเลย อันนี้เป็นทรัพย์ที่สำคัญนะ ศีลนี่เป็นทรัพย์นะ อย่างอื่นที่จะมีเพิ่มมาก็เพราะศีลนี่นะ เป็นที่ ประจักษ์เป็นที่ยอมรับ ของสังคม สมาธิยังไม่มีก็หรือมีน้อยก็ไม่ว่ากันนะ แต่ศีลนี่ต้องมีเสมอกัน ต้องมีเสมอกันเท่าเทียมกัน ถ้าพระของเรานี่ไม่มีศีลศีลบกพร่องไปก็มันหยาบ เหมือนเสื้อผ้า เศร้าหมอง ไม่งดงาม ขาดบ้างทะลุบ้าง นี่เมื่อเราพิจารณาอย่างนี้ก็ พยายามปฏิบัติไม่ประมาทอยู่ใน ความตั้งใจ เพราะเป้าหมายของเรานั้นน่ะ ต้องให้มีธรรมอันพิเศษ ที่พระอริยเจ้าท่านรู้แล้วเห็นแล้ว ให้เราสวดในบท การพิจารณาของพระภิกษุ10 ข้อข้อสุดท้ายข้อที่10ถ้าเรา ยังไม่มีคุณวิเศษอย่างเงี้ยเรา รู้สึกละอาย แนวละถ้ายังไม่ถึงไม่มีคุณวิเศษแต่ก็ต้องมามีสมาธิ เอาสมาธิยังไม่มีก็ต้องมีศีล ซึ่งเราสมัครมาแล้วเนี่ย เราสมัครมาเป็นนักบวชนักปฏิบัติอันนี้เป็นที่ยอมรับเป็นที่กราบไหว้ ของ ผู้มีศรัทธาทั้งหลาย เราก็ต้องตั้งใจทำให้มันดี บางทีเราก็มีความรู้กัน ทั้งพระที่มาอยู่เมืองไทย พระที่ท่านมาจากเมืองนอก มีความรู้มีการศึกษาสูงๆทั้งนั้น ก็ต้องมุ่งมั่นนะ ปฏิบัติ เอาจริงเอาจัง ให้ได้นะ เพราะทางนี้เป็นทางที่เราจะพ้นทุกข์ได้จริง มันจะพูดน้อย นอนน้อยตื่นด้วยความเพียร เพียงแค่เรายินดี ยินร้ายเราก็รู้จักแล้ว มีสติเราก็ลดละ แต่เราไม่ได้ทำตามอารมณ์ อย่างการขับขี่ยวดยานอย่างเงี้ย ไม่เรียบร้อย ไม่ถูกต้องด้วย ต้องหยุด ต้องเลิก การใช้โทรศัพท์ก็ต้องรู้จัก ไม่ใช่เดินไปใช้ไปพูดไปเสียงดัง ไม่สำรวม พูดก็เสียงดัง รบกวนสมาธิคนอื่น เป็นบาป กริยาท่าทางอีกในการใช้ก็ ไม่สำรวม เสียมารยาทของพระ โดยเฉพาะพระปฏิบัติ นอกจากกรณีที่มันเร่งด่วนก็ว่าไปอีกอย่างหนึ่ง นั่นเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราเนี่ย เมื่อเขาถึงวรรณะอันพิเศษเช่นนี้มันเป็นบุญมาก ไม่ใช่ง่ายๆ เพราะอะไร เพราะตามธรรมดาเราเป็นฆราวาสจะทำยังไงก็ได้ นะ แต่เป็นพระมันมีกติกา มีข้อวัด มีหนทางจะพ้นทุกข์ ปาติปากทางโมกขังหมายว่าหลุดพ้น ทางหลุดพ้นเหมือน นี่ทางหลุดพ้นจาก วัฏสงสาร เมื่อเรามีศีลปฏิบัติอยู่ในทางหลุดพ้น ภาวนาไปจนมีสมาธิ สมาธิจะพัฒนาสุขปัญญาสุวิมุตติหลุดพ้นได้ โดยมีศีลเป็นพื้นฐาน มีกรรมฐานฝึกจิตให้สงบ เราต้องเสียสละทุกอย่าง มุ่งมั่น ที่จะให้เห็นธรรมไม่ได้ ยิ่งพระที่ท่านมาจากต่างประเทศเอาจริงเอาจัง เรียนทั้ง ภาษาไทย เรียนทั้งพระวินัย ฝึกทั้ง การทำอัฐบริขาร เย็บจีวร พระปาฏิโมกข์ก็สวดได้ บางองค์ก็มากันนั้นเอาเรียนบาลี <coughs> สอบบาลีประโยคแรกๆได้อีกด้วย นี่ ความศรัทธาความตั้งใจเนี่ยมันสำคัญ ยังขอให้พวกเราเนี่ย ต้อง พิจารณาอยู่ทุกวัน ในบทสวด10 ข้อเนี่ยนะ ตั้งสมัยหลวงพ่อชาท่านมาละ ซึ่งเป็นปัจฉิมสมัยของท่านแล้วเนี่ยในวันปาฏิโมกข์นี้ ท่านก็ให้สวด มาพชิตะอภินาปัจเจเวก คงจะมองไว้การข้างหน้าเมื่อท่านไม่อยู่แล้วจะได้ปีธรรมะทั้ง10 ข้อนี้แหละเตือน จิตใจของเหล่าสาธุศิษย์ทั้งหลาย อย่างเช่นวันนี้เราก็สวดกัน ทุกวันพระ15 ค่ำ หรือว่า14 ค่ำ สวดกันครั้งหนึ่ง เมื่อเราได้เตือนตัวเราอย่างนี้ เราอยากจะมีปัญญาเราก็ต้องมาฝึก สมาธิ ของการวิเวกของเรานี้ เป็นไปเพื่อความสงบกาย สงบวาจา แต่ใจยังไม่สงบก็มาฝึก มันคิดมากเอาลิ้นกดเพดานกั้นลมหายใจ พุทโธเร็วๆพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆ มันต้องหยุดนะ ตามไป แต่ถ้าจิตมันคิดมากๆก็บอกไม่แน่ไม่เที่ยงท้วงไปเรื่อยๆวันหนึ่งต้องสงบ เราไม่ปล่อย เรามีฐานละฐานแห่งสมาธิ มีขึ้นมาจะพัฒนาสู่ปัญญาขึ้นมาได้ จนจิตเรารวมขึ้นมามีสภาวะธรรมปรากฏขึ้นนั่นแหละนะเราจะ เห็นธรรม เป็นอัศจรรย์ จะปล่อยวางได้ นี่เราก็มีจุดหมายใช่ไหม เรามีจุดหมายเพราะฉะนั้นเราจะไปท้อถอยไม่ได้ เราไปขี้เกียจไม่ได้ต้องมีความเพียรความตั้งใจ โดยเราจะปล่อยนะสำรวมกายวาจาด้วยศีลในข้อวัดปฏิบัติ ในหนทางในศีล227 ข้อนี้ ปฏิบัติให้แน่นหนามั่นคง ยิ่งวันนี้วันพระก็ให้ตั้งใจเป็นพิเศษ ผู้มีกำลังก็อาจจะไม่นอนหรือนอนดึกด้วย นะให้ตั้งใจกันทุกๆท่าน ตลอดจนญาติโยมทั้งหลายก็ตาม ก็ให้พิจารณาฝึกฝนจิตใจของเรา ให้ก้าวหน้าไป อันนี้นับว่ามีบุญกุศลละ บุญอย่างยอดเยี่ยมด้วยในการฝึกพระกรรมฐานทำฐานใจให้ตั้งมั่นได้ดีนะให้ตั้งใจกัน